สวัสดีครับก็แอดมินทานะครับผมกับหุ้นเกาหลีวันนี้นะครับวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับผมวันพุธเมื่อวานนี้3ตัวแตก717นะครับ แทนให้771นะวันนี้มาตามกันต่อครับ เปิดนะครับ741 76หุ้นลบนะครับเด่น07นะครับก็0มาก็30นะครับ20 90 80 7มานะครับ8 7 9 7 2 7 3 7นะครับหลักร้อยหนึ่งเนาะ130นะครับ120 190 180นะ187 197 127นะครับ137เนาะ สำหรับแนวทางหุ้นเกาหลีวันนี้นะครับขอให้โชคดี3ตัวแตกครับโชคดีครับ